เพราะว่าวันนี้ชัดเจนนะครับว่า บิ๊กเอ็ม ไม่ได้ลอตเตอรี่ นะครับโพสต์ของ บิ๊กเอ็ม ที่เปลี่ยนเวลาเป็นวันที่ 30 ตอนบ่าย ถูกการ เปลี่ยนแปลงข้อมูล อิเล็กทรอนิกส์ แล้วส่งมาให้น้องน้องเลยโพสต์ส่งมาให้ บิ๊กเอ็ม บิ๊กเอ็ม เลยโพสต์ นะครับ มันเป็นแบบนั้น นะครับแล้วก็ลอตเตอรี่ตัวที่ถูกมาตอน 5:34 นาทีชัดเจนถูกไหมครับ
ครับ
นะครับเพราะว่าความจริงเป็นสิ่งไม่ตาย นะครับแล้วก็เงินที่เอามาให้6 ล้านคือเอากลับไปหมดให้ถ่ายรูปอย่างเดียวถูกนะครับ
ครับ
ใช้เวลาไม่นานนะคะ 20 นาทีเคลียร์ชัดกันไปเลยทุกกรณีค่ะณวัฒน์ อิสระไกรศรีสรุปแทนพระเอกดังบิ๊กเอ็ม กฤตฤทธิ์นะคะที่ติดต่อเข้ามาบอกอยากเปิดใจกรณีมีคนตั้งข้อสงสัยว่ามีเอี่ยวปมจัดฉากถูกสลากรางวัลที่ 1 ของสลากออนไลน์เจ้าดังค่ะก่อนหน้านี้นะคะบิ๊กเอ็มเนี่ยออกมาบอกว่าถูกสลากออนไลน์รางวัลที่ 1 6 ล้านบาทโดยได้สลากมาจากการเป็นลูกค้าร้านเพชรแห่งหนึ่งจากนั้นพลิกคำค่ะในการชี้แจงผ่านอินสตาแกรมว่ามีคนรู้จักถูกรางวัลที่ 1 แล้วก็แบ่งเงินให้เท่านั้นนะคะก่อนที่โพสต์นี้จะหายไปจากอินสตาแกรมพอบิ๊กเอ็มบอกว่าต้องซ่อนโพสต์แล้วค่ะเนื่องจากทนกระแสสังคมไม่ไหวล่าสุดพระเอกหนุ่มนะคะออกมายืนยันในไลฟ์เมื่อวานนี้กับคุณณวัฒน์เลยค่ะมี keyword 3 ไม่ด้วยกันนะคะคือ 1 ไม่ได้ถูกรางวัลที่ 1 ไม่ได้รับเงินส่วนแบ่งแต่ได้ค่าสปอนเซอร์จัดคอนเสิร์ต 150,000 บาทและก็ภาพที่เห็นรับเงินสด 6 ล้านบาทไม่ได้รับจริงนะคะแค่ถ่ายรูปกันเท่านั้นค่ะถ่ายภาพเสร็จก็เอาเงินกลับไปหมดและต้องขอโทษทุกคนนะคะและตอนนี้เรื่องราวต่างๆกระทบจิตใจอย่างมากค่ะ
บอกว่าเขาถูกรางวัลที่ 1 24 ล้านนะครับแล้วเขาก็
ครับ
อย่างที่ทุกคนเห็นก็คือเขาส่งลอตเตอรี่มาให้ผมใบหนึ่ง
ใบหนึ่ง
นะครับก็คือใบหนึ่งมันคือ6 ล้าน
ครับ
ก็คือเขาจะแบ่งให้6 ล้านอย่างเงี้ยครับแต่ว่าไอ้โพสต์24 ล้านแล้วก็มีรายละเอียดนู่นนี่นั่นมี
อ่าฮะ
คนถูกเยอะแยะอะไรเงี้ยเหมือน เขาอยากโพสต์ให้เราโพสต์เพื่อให้มันเป็นกระแสเฉย
รู้สึกได้ตั้งแต่เมื่อไหร่ว่าลอตเตอรี่24 ล้านเนี่ยถูกจริงหรือไม่ถูกจริง
ผมก็เริ่ม รู้สึกมา ไม่กี่วันนี้เอง
ครับ
นะครับพอมาไล่เรียงลำดับเหตุการณ์แล้วมันมี อะไรที่มันผิดปกติ
ครับผม
ครับผมก็เลยคิดว่าน่าจะถูกหลอกแล้วขอโทษกราบขอโทษทุกคน ผมโง่เอง ผมไม่รู้ผม ไม่มีประสบการณ์ผมเชื่อใจคนง่าย แล้วผมก็คิดว่าทุกอย่างมันคือเรื่องจริง ทั้งที่ท้ายสุดแล้วผมก็เป็นแค่เด็กคนหนึ่งที่ถูกหลอกใช้
จากกรณีที่เกิดขึ้นนะคะทำให้พระเอกดังเสียชื่อเสียงถามว่าจะมีการเอาผิดไหมเรื่องนี้บิ๊กเอ็มตอบในไลฟ์นะคะว่าขอปรึกษาผู้ใหญ่ก่อนและแม้ผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับกรณีสลากออนไลน์ส่วนหนึ่งทำธุรกิจร่วมกันบิ๊กเอ็มก็ยืนยันว่าต่อไปนี้ก็อาจจะไม่เกี่ยวข้องกันอีกค่ะ
เพราะว่ามัน